มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โป๊ป ธนวรรธน์พูดแล้วก็ขำ เคยชวนแฟนไปปฏิบัติธรรม พอเจอคำตอบแล้วพีคสุดๆ ช่วงนี้กำลังมาแรงสำหรับนักแสดงหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์นะคะ เป็นที่รู้จักกันในนักแสดงหลักในละครเรื่องพรหมลิขิตกำลังมาแรงสุดๆ เรตติ้งพุ่งฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องของความรักเจ้าตัวได้ครองโสดมานานหลายปีแล้วนะคะ เมื่อถามถึงเรื่องหวานใจก็มักจะได้คำตอบเดิมไร้คนดูแลหัวใจ ล่าสุดโป๊ปเองได้เล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เจ้าตัวนะคะมีแฟนบอกว่าเจ้าตัวเผยว่ามีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวนั้นมีแฟนและชวนไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งคิดว่าเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์จริงๆ แต่คำตอบที่ได้กลับมาจากแฟนสาวทำเอาเจ้าตัวถึงกับต้องหัวเราะค่ะ ซึ่งอดีตแฟนของหนุ่มโป๊ปได้ตอบว่าพวกเราเข้าไปปุ๊บ เรารู้เลยว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ มันทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดครับ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือสอนให้เราไม่เกิด สอนให้เราพ้นทุกข์ใช่ไหม แล้วพูดต่ออีกว่า ไม่อะเขายังอยากเป็นนกอยู่ อยากเกิดเป็นนกอะไรแบบนี้ ทำเอาแฟนๆที่ฟังต้องอึ้งกับคำตอบของเธอนะคะ เพราะว่าเธอเองอยากเวียนว่ายตายเกิดเป็นนกอะไรแบบนี้ค่ะ ฟังดูน่ารักนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ